เราจดเราจดไข่แล้วนะคะ
เองเองเขาถ่ายคลิปแล้วไม่ใช่เวลาพูด เองสวัสดีลง สวัสดี เอง ยัง นครเราบอกให้สวัสดีไง
สวัสดีครับเออเริ่มใหม่
วันนี้ก็จะ
โอเค ขอด้วยเริ่มใหม่ขอขอขอ
วันนี้เราก็จะมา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 
สวัสดีครับ
กินมาม่าไม่ใช่
สวัสดีครับ ขอโทษเริ่มใหม่ที่ สวัสดีอ่ะ
ช่างไปแล้วมันไปแล้วถ้าเกิดเราออกไปถ้าเกิดเราออกอ่ะ มันก็จะมาให้วาดรูปใหม่อ่ะ มันมันเป็นเซนเซอร์
ไหน ไอ้เทสใหม่ทีรู้ว่าเออไม่ได้ก็ได้สวัสดีครับ ขอโทษนะครับที่ผมลืมสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนนี้ เรามีโจทย์ไข่นะครับคุณออโต้เป็นคนถ่ายนะครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่นครถ่ายถ้านครถ่ายก็ไม่ได้กินใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว เราจะไข่ไข่ดาวใช่ไหม
สำหรับคนที่ชื่อว่าไอไนท์สตูดิโออย่ามาซ่าเข้าใจไหม อย่าเยี่ยมชี่เลย ต้องมาว่าผมทุกคน อย่าให้ไนท์มาซ่าอย่าให้ตามยันบ้านนะ ตามยันบ้านนะ
ใช่แล้ว ไอ้ไนท์อ่ะ
เลิกด่าสิเลิกด่าพี่แป้งเลิกด่าใครที่ผมทุกคนรักนะฮะ
นะครับผมรักทุกคนครับไอ้ไนท์ไนท์ที่ดาวเอง
ก่อนที่ ถ้าด่าอีกรอบถ้า
โอ้ได้ได้ท่านได้
ถ้า
ของผมนะครับว่าไนท์ ถ้าไนท์คนไหนบอกผมนะครับผมจัดผมจัดการเอง
ไหนมึงอย่ามาซ่าเลยไหน
เออ เออตัวเออเดี๋ยวให้มันด่าถ้ามันด่าใครจะจัดการเองคนไอ้จะจัดการจัดการ
ไข่ดาว
อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะว่าด่าใครด้วย
นี่ไข่ดาวเนี่ยฮะมาก่อน
นี่ค่ะตาเราจะเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรขออภัยแล้วกัน
แต่เขามองเห็นไงว่ามันไม่สวยอ่ะยังไงต้องด่าเองก่อนด่าเราแน่
ไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงการว่าลูกของเราอะ
ๆอันนั้นมันก็ชอบด่าแล้วแหละ
ของของของเองของเองรู้สึกของเองก็เห็นเหมือนกันนะ
สวย เราไม่กล้าจะเราไม่กล้าด่าเลยอ่ะเราไม่กล้าด่าแฟนคลับที่ดู
เรา เราไม่ด่าใครหรอกแต่แฟนคลับเลิกติดตาม
แต่ผมด่าแค่ไอ้ไหนไอ้ไหนมันเข้ามาระวังอย่าให้เข้ามา
ไม่ไม่เราไม่ด่าใครหรอกแต่ด่าไอ้คนเดียวเพราะไอ้ด่าก่อน
ผมก็ไม่รู้ไปเอาคลิปจากไหนไปเอาชื่อมาจากไหนมันหรือว่ามันมันมันนั่งฟังในเพจเซอร์หรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้ถึงการบอกว่ามันรู้จักชื่อช่องนี้ไง
หรือว่าแบบ ว่าหรือแบบแบบมันเล่นเพจเซอร์อยู่มันก็รู้เหรอ
แล้วขอเพื่อน แล้วขอติดตามช่องโต้ โต้แอบ ติดตามด้วยนะครับ
อุ้ย
ก็ไม่ฝากด้วยนะ ด้วย
ก็มาดิดับมันหน่อยเวนเอ้ย สวัสดีครับ
นะ รู้ชื่ออะไรนะครับ
เฮ้ยอย่ามองหน้าผู้หญิงดิ
จะเออขอลงนะบอกว่าติดตามแต่เดี๋ยวไอ้นี่
เราชอบเราชอบคนนี้มากเลยคนนี้น่ารัก เราว่าน่าจะแฟนเองใช่ไหมเนี่ยมันนักกร ใส่แว่นเหมือนกันเนี่ย
ไม่
เฮ้ยชอบ
อ๋อเพราะว่าตั้งแต่
เนี่ยเพื่อนเองมาแล้ว อะไรเนี่ย เอาออกเดี๋ยวนี้ นี่อะไรเนี่ย เอามาใหม่อะ แย่แล้ว เฮ้ย โอเคนคร เองอย่างเงียบนะ
เราไม่อยาก โอ้
นมนมนม
ไออยากให้รู้นะว่าไอ้ไม่ด่าใครบ้างถ้าถ้ารู้เมื่อไหร่นะจะจัดการเลย
ว่าความไม่นะ ไม่ได้ดิ
นะตู้ไม่ตู้
ได้ไหมนะได้ไหม ไม่ได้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  ว่าทำไมมันคนนี้ คนนี้มันต้องทำอย่างนี้ใช้เหล็ก
แล้วก็ มีคนว่าลามกแม่ไอ้เรื่องไปเลย
หืม
เนี่ยมีคนว่าลามกแม่ช่วยแล้วก็โยนไปแน่
ปล่อยไปปล่อยไป ไม่ได้ไปยุ่งคนลามกมันผมจะไม่เห็นให้ใครดู
ขอโทษขอโทษทีอายุอายุสามสิบแปดปีห้ามดูคลิปนี้นะครับ
อ๋อเหรอ
ถ้าอยากดูก็ถ้าอยากดูก็บอกผู้ใหญ่เลยนะครับ
คลิปนี้ไม่ได้ถ่ายทำไม่ใช่การแสดงแต่ว่าเกมเป็นคนจริงๆไม่ใช่การแสดง ไข่มันน่ากินในวันเนี่ยอ้าวเราเจอเอาเราใส่ผิดโอ้โหสีส้มอยู่นี่แล้วก็ไปใส่ผิดสีอีก
ก็ไม่คนไม่คนมานักกีฬาเราแก
เราไง เราเราใส่
ไอ้ก็
เราใส่ผิดสีอ่ะ อันนี้สีส้มแต่เราเผลอไปใส่สี
อยากให้รู้ อยากให้รู้ว่าอยากให้รู้ว่าไอ้ไนท์ด่าใครบ้าง
นักการป่วย
แต่นี่เรา เดี๋ยวจุดต่อไปเรากดอะไร
แบบบีบบีบแบบบีบบีบแบบบีบบีบแบบบีบแบบบีบแบบบีบมีความว่าไข่สวยจัง
อืม แล้วเขาเจอความจริงเนี่ย เขาว่าแฟนความจริงเนี่ยดูดิ
อ๋อทวิกกี้ นี่คือทวิกกี้ไงเรารู้หมดอะฟาเดน่าเล่นบ่อย
แล้วเรารู้เหมือนกันพิตตี้บอยฟรีโบฟรีอะไรเนี่ย
คุณจะมองหน้าทำไมฮะ กระดิกดินสอหน่อยเร็ว กระดิกดินสอหน่อยเร็ว กระดิก ยังเห็น นี่คือการสวัสดี เราบอกว่าอย่าเปิดเพลง
แต่ก็ไม่ชมกับฟังเพลงก็เลยต้องเลยฟังเพลงไป
ใครอยากให้เราเล่น Friday Night โอ้ยใช่ ใครอยากให้ผมเล่น Friday Night ก็พิมพ์มา
เขาอยากให้เขาอยากให้ผมให้แฟนเขาอีกคนหนึ่ง
กด เราไม่อยากให้เล่น
เขาอยากให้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 ก็เล่นเล่นฟูบอดี้กดสอง
เราเล่นเก่งนะ Friday Night อ่ะ
แล้วก็เก่งค่ะแต่เองเองไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าเองก็เก่งอยู่แล้วก็แล้วก็ชื่นชมเอง
เอาระดับ hard
นี่เราไม่ได้ด่า เราไม่ได้เราไม่ได้ด่านะแค่เราไม่พูดเฉยตัวเอง
ระดับ hard เองทำได้ปะล่ะ
แล้วนะ
ระดับ hard ทำได้ปะล่ะ
ทำได้ทำได้
แน่ใจนะ
แต่ว่าเอ็งว่าไอ้ไงไอ้ไงไอ้ไงมันชอบด่าเองนะไอ้ไงไอ้ไง อย่าด่าอีกเข้าใจไหม
เดี๋ยวเราจะทำ mod ใหม่ อ๋อไม่ใช่
มันน่าจะอยากด่าอีกอะเขาโตมันน่าจะไม่หยุดด่าแน่นอน
เดี๋ยวต่อไปเราผมจะทำ mod แบบ mod mod
ไอ้ตัวนี้มันก็หยุดแล้วมันก็ไม่หยุดอีกอะไอ้ไงอะเดี๋ยวมันก็ด่าอีกคือ ถ้าให้ให้พูดมันก็ด่าอีกอะไอ้พูดมันก็ด่าอีก
ไม่ยอมแพ้
แล้วให้แล้วให้แล้วให้อันหนึ่งดีกว่า
ต้องให้อันสาม
แล้วให้หนึ่งหนึ่งเราหนึ่งเราชอบเล่นไฟไหนเราชอบเล่นไฟไหน
เอ้ยเองเอาให้เองแล้วกัน โอ้ ไข่ดาวเน่าๆไม่ใช่ดิไข่ดาว
โหแล้วเองเองแบบโอ้โหคนโคตรเยอะ
มันไหม้อ่ะมัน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 ไหม้นิดนึงอ่ะเราใช้สีเทาเพิ่มด้วยไงอุ้ยสวยอันนี้ อันนี้สวย
โอ้ ต้องของเราไปใครดี
เอาให้อันแรกแล้วกัน
แล้วให้ไอ้สามไม่เป็นมีไอ้สามมีรอรอเดินแผล
วินี่หิวเลยไข่ดาวเยอะ
โอ้โหเยอะเลยแล้วเองแล้วเองแล้วเองอ่ะนี่ไงไปละ
ๆไม่ไหม้แล้วกัน แอะเราชนะเฉย บอกแล้วไข่ภาพสวยๆสู้สู้เราไม่ได้ แล้วก่อน ก่อน สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บาย